ทุกคนเช้าแล้วก่อนไปทำงานนะคะ อย่าลืมนะคะ เติมพลังให้กับตัวเองนะคะ ด้วยการกินโบต้าพีโปรตีน2แคปโบต้าพีพลัส2แคปนะคะ ทุกคนจะได้ช่วยในเรื่องของการเพิ่มพลังงานนะคะทำงานทำให้เราไม่เหนื่อยไม่เพลียทำให้เรากระปรี้กระเปร่านะคะ ไม่เหนื่อยไม่เพลียไม่โทรมแล้วก็จะไม่แก่ด้วยนั่นเองนะคะ ทุกคนเนาะตัวนี้เขาจะไปช่วยในเรื่องของการสร้างมวลกล้ามเนื้อ ช่วยรักษามวลกล้ามเนื้อ ช่วยเร่ง burn เร่ง lean เร่งการเผาผลาญไขมันด้วยนะคะ ทุกคนแล้วที่สำคัญเลยช่วยลดน้ำตาลลดไขมันลดคอเลสเตอรอลในเลือดด้วยนะคะ ช่วยคุมหิวด้วยนะคะ ทุกคนเนาะแล้วยังช่วยในเรื่องของการสร้างภูมิคุ้มกันนะคะทำให้ผิวพรรณเราสดใสเปล่งปลั่งไม่เสื่อมไม่โทรมนะคะ แล้วก็ยังช่วยในเรื่องของระบบขับถ่ายทำให้เราถ่ายง่ายถ่ายคล่อง ถ่ายไม่แข็งด้วยนะคะ ทุกคนนี่เลยนะคะเซตคู่จิ้นของเรานะคะ ขาดกันไม่ได้เลยต้องกินคู่กันนะคะโบต้าพีโปรตีนคือโบต้าคือโปรตีนล้วนๆ100%นะคะโบต้าพีพลัสคือโปรตีนเสริมกินคู่กับโปรตีนเบสนะคะ เบสกับพัดเด้อเขาเอิ้นว่าเบสกับพัดนะคะ ทุกคนอัดเข้าไปเลยค่ะ เดี๋ยวจะกินให้ทุกคนดูเลยนะจ๊ะนี่นะเบส2พัด2นะคะ <laughs> เรียบร้อยค่ะ จิวกินเบส2พัด2โบต้าพีโปรตีน2โบต้าพีพลัส2ก่อนไปทำงานทุกวันจ้า